เปิดโมเดลการแก้ไขรัฐธรรมนูญ การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในการเมืองไทย การประชุมร่วมรัฐสภาในวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า ตุลาคม เป็นวันประวัติศาสตร์สำคัญในการเมืองไทย ที่นี่เป็นการประชุมพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม สาม ฉบับจากพรรคประชาชนพรรคภูมิใจไทย และพรรคเพื่อไทยที่เปิดช่องให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญ สสร เพื่อนำมาสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่มีที่มาจากรัฐประหาร ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่นี่เป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับสืบทอดอำนาจที่ใช้มานานกว่า แปด ปีรัฐธรรมนูญที่ทำให้นายกหล่นเก้าอี้ไปแล้วถึงสองคนการแก้ไขนี้เป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้มีการเปลี่ยนแปลงในระบบการปกครองของประเทศไทย โมเดลสเสือรอเรือของทั้งสามพรรคและวิธีการได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญใหม่ โมเดลสเสือรอเรือของพรรคเพื่อไทยมีสองส่วนซึ่งส่วนแรกมาจากการเลือกตั้งของประชาชน สามร้อย คนแล้ว ให้รัฐสภาเลือกให้เหลือ หนึ่งร้อย คน ส่วนที่สองมาจากองค์กรต่างๆ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คนผ่าน หก ขั้นตอนการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง การเสนอญัตติจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่มาจากคณะรัฐมนตรีหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในห้าของจำนวนสมาชิกทั้งหมดหรือจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในห้าของทั้งสองสภาหรือจากประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งจำนวนไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น คนตามกฎหมายว่าด้วยการเข้าชื่อเสนอกฎหมาย ขั้นที่สอง การออกเสียงเห็นชอบกับญัตติให้ใช้วิธีเรียกชื่อ และลงคะแนนโดยเปิดเผยต้องมีคะแนนเสียงเห็นชอบไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภา ขั้นที่สาม เมื่อมีการลงมติเห็นชอบญัตติให้จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ จะมีสเสือรอเรือจำนวน หนึ่งร้อย ห้าสิบเอ็ด คนแบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มแรกมาจากการเลือกของประชาชน สามร้อย คนและกลุ่มที่สองมาจากรัฐสภาแต่งตั้งจากบุคคลผู้มีความรู้ความสามารถและมีความเหมาะสมที่เป็นตัวแทนโดยหรือมาจากการเสนอชื่อของสภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภาคณะรัฐมนตรีองค์กรสมาคมหรือกลุ่มบุคคลต่างๆ ขั้นที่สี่ เมื่อได้สภาร่างรัฐธรรมนูญแล้วจะตั้งคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญจำนวน ยี่สิบเจ็ด คนเพื่อมาทำหน้าที่ยกร่างรัฐธรรมนูญ ขั้นที่ห้า กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญจะต้องจัดทำ รัฐธรรมนูญใหม่ ให้เสร็จภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนับแต่วันประชุมสภาร่างรัฐธรรมนูญนัดแรกจะมีการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญที่มีผลเป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐจะกระทำมิได้ ขั้นที่หก เมื่อสภาร่างรัฐธรรมนูญจัดทำรัฐธรรมนูญเสร็จแล้วจะเสนอต่อรัฐสภาเห็นชอบภายใน สามสิบ วันและให้กกต.ประกาศวันออกเสียงประชามติเป็นวันเดียวกันทั่วราชอาณาจักรและเปิดให้ลงประชามติตั้งแต่เวลา แปดถึงสิบเจ็ด นาฬิกากกต.จะประกาศผลประชามติภายใน สิบห้า วัน โมเดลสเสือรอเรือของพรรคประชาชน สสรของพรรคประชาชนมีรูปแบบเป็นสองคณะคณะกรรมาธิการ กมธ.ยกร่างรัฐธรรมนูญจำนวน สามสิบห้า คนมีที่มาสองขั้นตอน ขั้นที่หนึ่ง การเลือกตั้งบุคคลที่สมควรได้รับคัดเลือกเป็นกมธ.ยกร่างรัฐธรรมนูญภายใน หกสิบ วันนับแต่มีเหตุจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ขั้นที่สอง บุคคลที่จะลงสมัครเป็นกมธ.ร่างรัฐธรรมนูญจะต้องสมัครเป็นบัญชีรายชื่อไม่น้อยกว่า สิบเจ็ด คนแต่ไม่เกิน เจ็ดสิบ คน โดยให้ถือเขตประเทศเป็นเขตเลือกตั้ง ขั้นที่สาม การคำนวณหาผู้ที่สมควรเป็นกมธ.ยกร่างรัฐธรรมนูญให้รวมผลคะแนนจากทุกบัญชีหารด้วย เจ็ดสิบ จะได้ผลลัพธ์คะแนนเฉลี่ยต่อกมธ.ยกร่างรัฐธรรมนูญหนึ่งคนจากนั้นให้นำคะแนนรวมทุกบัญชีรายชื่อมาหารกับผลลัพธ์คะแนนเฉลี่ยเมื่อหาแล้วคนที่ได้จำนวนเต็มจะถือว่าเป็นบุคคลที่สมควรได้รับการคัดเลือกเป็นกมธ.ยกร่างรัฐธรรมนูญ ขั้นที่สี่ กกต.จะรับรองบุคคลที่สมควรได้รับเลือกเป็นกมธ.ยกร่างรัฐธรรมนูญให้เสร็จโดยเร็วแต่ต้องไม่ช้ากว่า สิบห้า วันนับจากวันเลือกตั้งโดยให้กกต.มีอำนาจสืบสวนสอบสวนการทุจริตเลือกตั้งด้วย ขั้นที่ห้า รัฐสภาจะคัดเลือกบุคคลที่สมควรเป็นกมธ.ยกร่างรัฐธรรมนูญให้ได้จำนวน สามสิบห้า คนให้แล้วเสร็จภายใน สิบห้า วันโดยให้นำจำนวนสมาชิกรัฐสภาทั้งหมด สส และสว หาร สามสิบห้า คนผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นจำนวนสมาชิกรัฐสภาที่สามารถใช้สิทธิ์เข้าชื่อเสนอรายชื่อกมธ.ยกร่างรัฐธรรมนูญในแต่ละบัญชีให้เหลือ สามสิบห้า คนเพื่อทำหน้าที่ร่างรัฐธรรมนูญ ขั้นที่หก กมธ.ยกร่างรัฐธรรมนูญต้องประชุมนัดแรกภายใน สิบห้า วันนับแต่ประธานรัฐสภาประกาศรายชื่อลงในราชกิจจานุเบกษาโดยมีเวลาร่างรัฐธรรมนูญทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบ วันนับจากการประชุมนัดแรกและจัดทำร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนับจากรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ประกาศใช้เพื่อให้รัฐสภาให้ความเห็นชอบ สภาที่ปรึกษาการยกร่างรัฐธรรมนูญ มีสมาชิก หนึ่งร้อย คนมาจากการเลือกตั้งของผู้มีสิทธิเลือกตั้งจากประชาชนจากแต่ละจังหวัดรวม